ไปเลย ตอนนี้เราปั่นมาเข้า3 กิโลแล้วฮะ เป็นไงเฉยๆไหม พักกินน้ำว่ายน้ำไปครับกินน้ำแบบเท่ๆ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะหญิงกับพี่เชนจะไปปั่นจักรยานกันที่สนามเจริญสุขมงคลจิตหรือสุวรรณภูมินั่นเองนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นการปั่นครั้งแรกนะคะ ที่เราจะไปด้วยกันที่สุวรรณภูมิ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมรถเตรียมอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะเข้าไปทำบิบกันที่ด้านในนะคะ
เพื่อนปั่น
กดไลค์กดแชร์ให้หญิง หญิงอะไรวะ หญิง Channel เชนลากาเซโยไปกัน
เฮ้ย คิวเต
ได้แล้วครับ ตอนนี้ได้ bib แล้ว แกะ ไป
ปีปี
เข้าข้างในกันเลยไป
ไปเลยปะ
ไปเลย
วันนี้จะเป็นการปั่นครั้งแรกของหญิงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ปั่นจบแล้วจะเป็นยังไง
คันไข่วะ ไป อย่า ชี้โชว์ตูด โชว์มีขมันหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่หรอวะ ตอนนี้เราปั่นมาเข้า3 กิโลแล้วฮะ เป็นไงเฉยๆไหม
เด็ก
ชิว ฮะ
เด็กเด็ก
ชิวๆเหรอ
คิวคิว
ถ้าเทียบกับตอนที่เจอมาครั้งแรกนู่น คนละเรื่องเลย
ที่นี่นะคะ ถ้าปั่นช้าก็จะอยู่เลนซ้ายนะคะ แต่ถ้าปั่นเร็วเนี่ยก็จะขยับออกไปเรื่อยๆทางด้านขวาจนถึงเร็วที่สุดก็คือเลนสีม่วงนะคะ
เอา ไปเลย เร็วอย่าเครื่องบิน เร็วอย่าเครื่องบิน บิน บินไปแล้วบินไปเลย จะโดนชนแก่ครับใครก็ได้ครับผม ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ตอนนี้ถึงจุดพัก10 กิโลแรกนะครับก็เดี๋ยวปั่นต่ออีกนิดนึงแต่ตอนนี้ผ่านไป
อีกครึ่งกิโล
เฮ้ยกิโลเลยเองเหรอ ชื่นใจ ปึ๊บ มองเอามองเขาด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บอกไม่ไหวดิ ช้าว่ะ ขอให้ตัดเลยโทษที
เฮ้ย เดี๋ยวเกี้ยว แซงก็ไม่ให้แซง
เอาปั่นไปเลย แซงไป
ไม่แซงแล้วหมดแรงแล้ว
เอาแซงไปนิดนึง
อีก 5 กิโลสุดท้ายก็จะถึงเป้าหมายแล้วนะคะ การปั่นสุวรรณภูมิครั้งแรกของหญิงครั้งนี้ น่าจะสำเร็จเนาะ
ตอนนี้ มาถึงจุดหมายเรียบร้อยครับในเวลา1 ชั่วโมงพอดีเป๊ะ นะ ชนมือ เบม อีกทีนึง เบมชนหัว เบม เฮ้ นี่เราสร้างขึ้นมาบนสะพานสีม่วงกันนะฮะ
เรายกล้อได้ด้วย
แอน เดิน
กลับบ้านไปนอน
โอเคเดี๋ยวไปเจอข้างในกินกาแฟรอบนี้ไป ว้าว โอ้ โอ้ ว้าว ว้าว ปิ๊บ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 